สวัสดีครับคุณผู้ชมครับชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้วันนี้ก็อยู่กับล้านหนึ่ง Channel นะครับ วันนี้ล้านหนึ่งก็มีหัวว่านต่างๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับที่สงสัยว่าหัวว่านข้างในจะเป็นสีอะไรนะครับวันนี้ล้านหนึ่งก็มีหัวว่านต่างๆมาให้ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องล้านหนึ่ง Channel ได้รับชมนะครับบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมล้านหนึ่งไปบวชมาเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าล้านหนึ่งเพิ่งจะสูญเสียคุณแม่ไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมหัวว่านกัน ได้เลยนะครับไปกันครับ ครับนี่คือ ต้นแรกนะครับสำหรับวันนี้ ตัวนี้จะเป็นว่าน ว่านจืดนะครับเป็นชนิดขมิ้นครับ อันนี้สรรพคุณก็คือเบื่อเมานั่นเองนะครับคือใครเมาค้างอะไรอย่างเงี้ยครับกัดกินได้เลยนะครับ จะหายจากส่างเมา ดอกสวยนะครับ อันนี้ร้านหนึ่งได้ตัดใบออกไปเพราะว่าใบยาวมาก ต้นยาวเมตรกว่าเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคือหัว หัวของ ว่านจืดนะครับ อันนี้เป็นชนิดขมิ้นนะครับแล้วก็จะมีเป็นข่าข่าจืด อีกชนิดหนึ่งครับแต่วันนี้เราจะให้ชมเป็นขมิ้นครับ เดี๋ยวร้านหนึ่งจะผ่าหัวให้ให้ชมนะครับว่าข้างในจะเป็นสีอะไรนะครับ หัวข้างในจะเป็นสีนี้นะครับคุณผู้ชม นี่คือ ข้างใน กลิ่นหอมครับ หอม หอมบอกไม่ถูก <laughs> นะครับให้ให้ให้ชมสี ครับ สีด้านใน ชัดไหมครับ นะครับ นี่คือ ขมิ้นจืดนะครับ จะมีข่าจืดด้วยอีกชนิดหนึ่งครับที่ร้านหนึ่งมีแต่วันนี้ไม่ได้เอามาโชว์นะครับ เนี่ยครับให้ชม ตัวนี้ผ่านนะครับ เราก็มาชม หัวนะครับข้างในเพราะว่าจะมี คุณผู้ชมนะครับสอบถามมาว่าหัวข้างในเป็นสีอะไรวันนี้ร้านหนึ่งก็ผ่าให้ ให้ชมแบบสดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคนะครับผ่านนะครับ หอม หอมแบบ น่ารับประทานครับไม่ไม่ฉุนครับหอมออก หอมออกเหมือนสมุนไพรเลยนะครับ เดี๋ยวร้านหนึ่งชิมให้ดูครับ จะออกหวานๆครับคุณผู้ชม รสชาติออกหวานๆแล้วก็มีเฝื่อนนิดๆครับ แล้วตามมาด้วย ว่านมหาปราบนะครับต้นแรง อ๋อโทษทีครับต้นนี้ไม่ใช่มหาปราบครับ จำผิด <laughs> ตัวนี้เป็นมหาเมฆโบราณนะครับมหาเมฆโบราณแต่ว่า ยังแก่ไม่ไม่จัดครับ ปกติค่า กลิ่นกลิ่นแรงมากครับกลิ่นฉุนแรงมาก ร้านหนึ่งจะผ่าให้ให้ชมเลยนะครับ ปกติค่าค่าแก่จัดๆจะเป็นสีออกม่วงๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชมแต่อันนี้หัวหัวยังไม่แก่จัดครับ นะครับ เห็นชัดไหมครับ นะครับ ตัวนี้เป็นมหาเมฆโบราณ ใบสวยครับ ใบล่องทะลุหลังหลังใบเลยนะครับแดงแดงทะลุหลังใบ นะครับ ตัวนี้เป็นมหาเมฆโบราณครับ นะครับ แต่ถ้าหัวแก่ ต้นยุบนะครับจะออกโทนม่วงๆครับ นะครับจะเห็นเห็นออกม่วงๆนะนะครับ โอเคครับตัวนี้ผ่านครับ ก็ชมว่านกันนะครับวันนี้ ตัวนี้ครับมหาปราบ ต้นยาวมาก ประมาณเม็ดเม็ดกว่าๆนะครับต้นนี้ แต่ถ้าอยู่ในที่ร่มก็จะต้นสูงมากแต่ถ้าเราปลูก ปลูกให้โดนแดดอะไรก็ต้นไม่สูงมากครับแล้วแต่ภูมิภาคนะครับ นี่คือมหาปราบครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะผ่าหัวให้ให้ชมครับ นะครับ ใสขาวนะครับหัว จะออกสีขาว โอ้โหกลิ่นกลิ่นแรงมากครับ กลิ่นฉุน นะครับดูเนื้อ ดูใบครับต้นแดง ใบ ใบยาวครับ ลำต้นแดงดีมากครับมหาปราบ นะครับ ครับตัวนี้เป็นฉัตรทองนะครับคุณผู้ชมครับเป็นฉัตรทอง วันนี้ร้านหนึ่งก็อยากจะให้ ให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับฉัตรทองนะครับหรือว่ากระเจียวส้มนั่นเองนะครับร้านหนึ่งอยากจะให้ชมหัวของกระเจียวส้มนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับจะติดตรงลำต้นเลยครับโคนตรงโคนถ้าสั่งซื้อไปต้องได้แบบนี้นะครับถึงโอกาสที่จะรอด เยอะมากแต่ถ้าไม่ได้ตัวนี้ไปนะครับก็ ค่อนข้างจะ รอดยากครับเนี่ยครับให้สังเกตว่ามีมีหัวตัวนี้ติดไปหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับคือฉัตรทองครับบางท่านก็เรียกกระเจียวส้มครับกระเจียวส้มครับ ฉัตรทองส่วนมากจะในนามฉัตรทองมากกว่านะครับส่วนมากชาวบ้านก็จะรู้กันในนามกระเจียวส้มครับ สวย ต้นนี้ก็จะเป็น ขมิ้นดำครับคุณผู้ชมใบร่องดำ นะครับต้นนี้ยังอ่อนอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ยุบตัวครับกำลังปลูกได้นะครับเพราะว่าขมิ้นดำก็จะออกดำๆม่วงๆครับเนี่ย ครับค่าค่าหัวแก่มาก็จะออกสีม่วงเข้มๆเลยนะครับคุณผู้ชมนี่คือลักษณะของขมิ้นดำ นะครับ ต้นก็คล้ายๆกับ มหาเมฆโบราณนะครับก็ร่องร่องใบจะต่างกันครับจะอันนี้จะออกโทนเข้มกว่า ถ้ามหาเมฆโบราณก็จะออกโทนออกแดงๆแบบ ทะลุหลังเยอะกว่าครับตัวนี้ไม่ทะลุนะครับ เนี่ยครับ ความแตกต่างกันครับคือ ร่องใบ อันนี้ทะลุหลังใบเลยครับ นะครับนี่คือความแตกต่าง แต่ร้านหนึ่งจะผ่าหัวตัวนี้ให้ ให้ชมครับ นะครับ คือ ตอนนี้ ยังไม่แก่ครับก็ยังไม่ออกเข้มนะครับก็ยังอ่อนอยู่นะครับถ้า ถ้าหัวแก่นะครับจะออกเป็นสีม่วงเลยนะครับคุณผู้ชมนี่คือขมิ้นดำครับ ขมิ้นดำ ตัวนี้ก็ปลูกปลูกได้อีกนะครับไม่ไม่ตายครับเพราะว่ามีราก เดี๋ยวร้านหนึ่งก็จะเอาไปปลูกต่อ เพราะว่า เสียดาย นะครับไม่ตายครับถ้าเราตัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปลูกต่อครับ ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้จะเป็น เป็นเทพลำลึกนะครับเป็นว่านเทพลำลึกนะครับเป็นว่าน เสน่ห์เมตตามหานิยมนั่นเองนะครับสมัยโบราณนี้นิยมเอา ว่านตัวนี้นะครับไปทำ พระนะครับเป็นผงผงพระไปผสมมวลสารนะครับคือ เทพลำลึกครับเนี่ย ที่หากัน ดูลักษณะของหัว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับมีตุ่ม ตัวนี้ก็เป็นตุ่มไปเลี้ยงหัวครับเป็นน้ำนะครับ เป็นแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันไปครับคุณผู้ชมถ้าหัวจริงๆก็จะเป็นตัวนี้ครับเพราะว่าหลุดออกมานะครับอันนี้คือหัวที่แก่แล้วของปีที่แล้วครับเพราะว่า เนี่ยครับแข็งมาก ตัวนี้ครับจะงอกได้ดีเลยครับจะกำลังงอกแตกหน่อขึ้นมานะครับคุณผู้ชมนี่คือลักษณะของว่านเทพลำลึกนะครับบางท่าน ก็อาจจะยังไม่รู้จักครับเพราะว่าว่านต่างๆบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาเล่นว่านนะครับอยากจะศึกษา อยากจะรู้กับหัวว่านต่างๆนะครับก็เข้ามาชมคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าล้านหนึ่งก็ลงทุนมากเลยนะครับขุดมาให้ท่านผู้ชมที่อยากจะ รู้ว่าหัวลักษณะของหัวเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามีคอมเมนต์มาในในคลิปนะครับว่าอยากจะเห็นหัวว่านต่างๆวันนี้ล้านหนึ่งก็มีโอกาสได้ทำคลิปนี้เพื่อศึกษาไปในตัวนะครับสำหรับหัวว่านต่างๆนะครับเนี่ยครับอันนี้คือว่าน ว่านเทพลำลึกครับเทพลำลึกดอกสวยนะครับปลูกใส่กระถางก็ได้ปลูกลงดินก็ได้นะครับครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ก็อยู่ว่างๆนะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็ไม่ได้ทำคลิปกันมาสัก ระยะหนึ่งแล้วครับเพราะพอดี แม่ก็เพิ่งเสียไปครับก็ยุ่งๆครับวันนี้ก็อยู่ว่างๆก็เลยอยากคิดถึง คุณผู้ชมนะครับก็คุณผู้ชมอาจจะคิดถึงล้านหนึ่งนะครับว่าล้านหนึ่งหายไปไหน ก็ไม่ได้ไปไหนครับก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ ก็คิดว่า คุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะชอบคลิปนี้นะครับวันนี้ล้านหนึ่งก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ นี่ครับ สองอย่าง สามอย่าง สี่อย่าง ห้าอย่างนะครับวันนี้ หกอย่างครับวันนี้เรามารู้จักกันตั้งหกอย่างนะครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องไปจริงๆแล้วครับบ๊ายบายครับไปครับไปปลูกต่อนะครับ